คือเมื่อวานเนี่ยเขามี Opp Day
ใช่
นะครับแล้ว ผู้บริหารเนี่ยที่เป็นผู้บริหารระดับสูงคือคุณอะไรนะ ภาษาไต้หวันคุณเย็บคุณยิบ
ครับ
คุณแยบ
คุณแยบลูกชื่อคุณยิบ
คุณแยบ
มาให้ข้อมูลเองเลยฮะ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอ่ะตอนงบไตรมาส 2ออกเนี่ย
อืม
ดูน่าเป็นห่วงอยู่เลยนะ
ครับ
ครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นเพิ่งคลายล็อกดาวน์ไง
ครับ
อืม
ครับ
แต่ล่าสุดที่มาให้ข้อมูลนี่คือกลับมาหมดแล้ว
ครับ
อืม
เขามีโรงงานอยู่ที่ไทย
ใช่
ก็เร่งผลิตขึ้นมา
ครับ
ที่จีนที่โปรตุเกสก็ขึ้น
ใช่
แล้วที่มาเลเซียที่เป็นตัวแทนขายรถยนต์
ครับ
เขาบอกว่ารัฐบาลมาเลเซียสนับสนุนเรื่องภาษีรถยนต์อีก
อืม
ครับ
ก็เลยทำให้ยอดขายรถยนต์เนี่ยมันขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยทุกธุรกิจที่เป็นแขนขาของเขาเนี่ยไม่มีสิ่งที่จะมาทวงละ
ครับ ใช่คือกลุ่มยานยนต์เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มที่เราแนะนำ
นะตอนนี้ ฮะ
มาต่อเนื่อง
bottom fishing
ว่าเป็นกลุ่ม Bottom Fishing ควบคู่ไปกับกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมซึ่งเมื่อวานนี้พอเราเข้าฟังข้อมูลจาก
ครับ ใช่
R5 เนี่ย AH นะครับเราไปเปลี่ยนชื่อเขาเดี๋ยวคน
ฮะ AS <laughs> เดี๋ยวท่านไปคีย์แล้วไม่เจอนะ
AH เฉยๆไม่ใช่
AS
AHA นะ
R A AS ฮะ
AH นะ
อาปิโก้ไฮเทค
ก็เมื่อวานนี้พอเราฟังข้อมูลเนี่ยคือกลุ่มยานยนต์เนี่ยถ้าชอบตัว
ครับ ครับ
safe ก็จะเป็นสมบูรณ์แอดวานซ์เพราะว่า
ใช่
yield ดี
ครับ
PE ไม่แพงแต่ว่าถ้าไปดูราคาหุ้นเนี่ย
ครับ
สมบูรณ์แอดวานซ์ขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ใช่สมบูรณ์ว่าขึ้นนำมาก่อนเลย
ใช่ขึ้นนำมาแล้วเพราะเหมือนเป็นตัวหลักเป็นตัว leader ในกลุ่มไงแต่ว่าตัว
ยกฐานมาเลย ใช่ครับ ใช่
AH เนี่ยที่น่าสนใจกว่าแล้วก็เหมาะ
อืม
มากกว่าสำหรับคนรับความเสี่ยงได้สูงเพราะว่าตัวสมบูรณ์แอดวานซ์เนี่ยคุณอ้วนเขาเป็นแบบ
อืม อืม
local scale ใช่ไหม
อืม
เขาเป็นแบบรับทำผลิต OEM
อืม
ให้กับ ค่ายรถยนต์ในประเทศ
แบรนด์หลักๆในประเทศ
แต่ AH เนี่ยข้อแตกต่างคืออะไรฮะคือเวลาไม่ดีเนี่ยเขาก็จะไม่ดีมากกว่าเพราะเขาเป็น
ครับ อืม
global scale
ใช่
คือกระจายอยู่ในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเมืองไทย
ครับ อืม
เมืองจีน
เมืองจีน
ยุโรปคืออยู่ในโปรตุเกสแล้วก็มีธุรกิจขายรถยนต์ในมาเลเซียคือเวลามันไม่ดีพร้อมๆกันเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ผล ลบเนี่ยมันก็จะมาที่โดยตรงแต่ถ้าเวลามันเริ่มกลับมาดีเนี่ย
มันแรงกว่า อืม อืม
การที่เป็น global scale เนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่า
ครับ อืม
อย่าง SAT เนี่ยเขาจะพึ่งแบบยอดบริโภครถยนต์ในประเทศ
ฮะ
ส่งออกก็มีบางส่วนแต่เนี่ยมันพึ่งแบบจีนดีไอ้นี่ก็ได้
ส่งออกฮะ อืม อืม
ยุโรป pick up
ฟื้นอืม
ไอ้นี่ก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาดีเนี่ยมันก็จะดีได้มากกว่าเพราะฉะนั้น
อืม อืม
AS เนี่ย
ครับ
น่าจะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้มากกว่า
อืม
และมองเป็นลักษณะ global scale
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ซึ่งเมื่อวานนี้พอคุณโจ้เข้าไปฟังผู้บริหารเนี่ย
ครับ อืม
คือโดยรวมเนี่ย
อืม
ผู้บริหาร สงสัยค่อนข้างบวก
อืม
โดยเฉพาะยิ่งธุรกิจในต่างประเทศ
ครับ
เช่นอะไรบ้างนะคุณอ้วน
เช่นอย่างที่บอกไปเรื่องของมาเลเซีย
ครับ
นะครับว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนด้านภาษีนะครับที่ยุโรปก็มีสนับสนุนด้านภาษีนะเราจะเห็นหลายๆประเทศออกมาตรการคล้ายๆกันโปรตุเกสก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่ซึ่งนอกจากเรื่องภาษีเนี่ยเรื่องเงินเดือนด้วย
นะครับ ครับ อ่า
คือทางผู้บริหารเอเชียบอกว่าตอนนี้เห็นการฟื้นตัวในยุโรปที่ดีกว่าคาดการณ์มากๆ
ครับ ใช่
จุด break even ต่ำลงมากๆเพราะว่ารัฐบาลโปรตุเกส
อืม เข้ามาช่วย
ช่วยเหลือเงินเดือน
ครับ
ให้พนักงาน
อืม
80%
โอ้80เลยเหรอ
80%
โอ้โห ที่อื่นนี่คือ50อย่างของเราช่วย50เห็นไหม
ใช่
ครับ
อันนี้80
ใช่พอกลายเป็นว่าพอธ
อืม ครับ
ุรกิจเริ่มกลับมาเปิดในไตรมาส 3เนี่ยมันเริ่ม ramp up production ขึ้นไปถูกไหม
ครับ อ่าอ่า
แต่ว่าต้นทุนเนี่ย
มันไม่ขึ้น
มันจะต่ำกว่าสมัยก่อน
อ่า
ถูกไหมเพราะว่าเขามีการ
อ่า
ได้รับมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐ
อืม
ถูกไหม
อืม
ฉันจ่าย20เธอจ่าย 80 แล้วกำไรมันจะหมุนไปไหนอะ
อืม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 
กำไรมันก็ต้องหมุนเข้ามาที่บริษัท
อืม ใช่ ครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยเขามีแผนกลยุทธ์อย่างเงี้ยเขาเป็นแผนกลยุทธ์เรื่องของการทำเรียกว่าอะไรฮะ
ฮะ
lean production หรือว่าทำเป็นลักษณะ
อืม
cost control
ฮะ
คือจากเดิมในโปรตุเกสเนี่ย
ฮะ
เขามีเหมือนโรงงานอยู่2แห่ง
อืม
พอมันมีเรื่องโควิดมีอะไรเนี่ย
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยมี2แห่ง
อืม
แต่ละแห่งสมมติผลิต 50% 30%
อืม อืม
fixed cost เขาเยอะ
ครับ
ก็จะกดดันกำไรเยอะแต่พอมันมีเหตุการณ์ครั้งเนี้ยเขามีการปรับ
ใช่
สายการผลิต เหมือนอันนี้ปิดไปแล้วก็ฉันก็ยังไม่เปิดแต่ฉันรวมไปเปิดที่เดียว
อืม ใช่ ใช่ครับ
รวมไปเปิดที่เดียวเพราะฉะนั้นเวลาทุกอย่างมันเริ่มกลับมาดีเนี่ย
อืม อืม
break even มันจะผ่านพ้นเร็วส่วนโรงงานที่ปิดไปแล้วต้นทุนมันก็ไม่ได้กลับมานะเพราะว่ายังปิดอยู่
อืม อืม
และอันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจของ Aapico Hitech
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งยุโรปเนี่ยจะดีขึ้นเยอะ
อืม
ส่วนฝั่งเมืองจีน
ครับ
ก็ดีขึ้นเยอะนะผู้บริ
ใช่จีนเขาฟื้นก่อนละ
หารก็บอกว่าดีกว่าคาดเพราะเมืองจีนมีมาตรการกระตุ้นให้คนซื้อรถยนต์
อืม อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยทางพี่โจ้เนี่ยคาดการณ์ว่า
อืม
Aapico Hitech น่าจะกลับมามีกำไร
ครับ
หลังจาก
อืม
ไตรมาส 2ขาดทุนค่อนข้างเยอะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วนอกจากนั้นบริษัทก็อยู่ระหว่างการ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรฮะปรับกลยุทธ์
อืม
ที่จะไปผลิตพวกชิ้นส่วนนะรองรับพวกธุรกิจ
อืม
EV ด้วยนะ
ครับ คือพวกเนี้ยเขามีเครื่องจักรเขามีระบบอัตโนมัติอยู่แล้วจริงๆมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนิดเดียวเพื่อให้ไปเข้ากับตัวของรถยนต์ EV ได้
ฮะ
นะบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเขาใช้เหล็กใช้คือของพวกนี้มันสามารถที่คือมันมีตัวปั๊มอยู่ไง
ครับ
อืม
สามารถจะเปลี่ยนจากเหล็กเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นชิ้นส่วนที่มันไปเข้ากับตัวนี้นะครับก็เลยทำให้ Aapico เนี่ย valuation เนี่ยถือว่าถูกด้วยนะน่าสนใจเลยนะตอนเนี้ย
ค่อนข้างถูกนะ เทรดแค่ 0.4 book value อ่ะ
0.4
0.4 นะ
อืม
ไม่ถึงครึ่ง book กับคุณก่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูน่าสนใจถ้าดูเชิง
เออ
เนี่ย
เทคนิคเนี่ย
ฮะ
คือกราฟก็แบบ
ราคานอนนิ่งมานานแล้ว
ยังอยู่ในโซนต่ำอ่ะคุณก่อ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะหาสักหนึ่งตัวเลือก
ครับ
อืม
ที่ท่านมองว่ากลุ่มยานยนต์จะฟื้นตัว
ครับ
แล้วก็เป็น global scale เนี่ย
ครับ
และ upside ดูมี สาระสำคัญเนี่ยก็น่าจะเป็น
อืม
Aapico ที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าสมุนแอดวานซ์ขึ้นมาเยอะแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น
ภาพดูดีนะกลุ่มยานยนต์
วันนี้คุณโจ้เนี่ยนะวิเคราะห์ของเราก็เลยปรับคำแนะนำขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ
สำหรับตัว Aapico เนี่ยปรับขึ้นมาจากเดิมเนี่ยให้ซื้อเก็งกำไรเพราะว่าตอนช่วงไตรมาส
ครับ อืม
2เนี่ย
ครับ
งบไม่ดีเพราะโดนโควิด
อืม
ใช่
วันนี้พี่โจ้ปรับขึ้นมาเป็น
ครับ
ซื้อ
ไปซื้อเลย
เลย
อืม
ครับ
คือเรตติ้งของเราเนี่ย buy trading buy เนี่ยแน่นอน buy ก็จะมีน้ำหนักมากกว่า trading buy
ครับ
นะครับให้ราคาเหมาะสม
เท่าไหร่ฮะ
12.70 บาทฮะ
12.7
ปรับ
เมื่อวานปิดเท่าไหร่นะ
เมื่อปิด
อืม
ครับ
25 ก็มี
ครับ
upside สักประมาณเกือบ 40%
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับขึ้นจากเดิมที่ 10.50 บาท
อื
นะฮะก็ในรายละเอียด
ม
เชิงลึกเนี่ยก็อ่านจากบทวิเคราะห์ของพี่โจทกลได้
ฮะ อืม
ครับ
คือพี่โจนี่ช่วงหลังๆนี่
อืม
perform ดีนะ
ใช่
ฮะ
ตั้งแต่วันอังคารนะ
ใช่ครับ
ครับ
วันอังคารนี่คุณ
JKN
JKN ของคุณพี่แอนเนี่ย
อือหือ
อืม
ซิลลิ่ง
ครับ
จริงๆแกมาตั้งแต่ RS แล้วนะแสดงว่ามีผลเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ครับ
ราหูเคลื่อนรอบนี้พระราหู
ราหูเคลื่อนนะไม่แน่ใจคุณโจ้นี่เขา
ราศีอะไรฮะ
ราศีอะไรนะจะได้ประโยชน์จากการเคลื่อนย้ายของราหูรอบนี้หรือเปล่า
เออ แล้วกลุ่มแกก็มาแล้วนะบันเทิงเนี่ย
บันเทิง
ครับ
หลายตัว
เพราะพี่แกทำหุ้นกลุ่มบันเทิงด้วยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นักลงทุนเนี่ย
ครับ
กรอบพี่โจ้
กอด
ตามพี่โจอยู่
พี่โจ้ไว้นะคุณโจ้ทะโกนบรรจงรักเนี่ย
จำชื่อคนนี้ไว้
ครับ
คนที่ทำกลุ่ม
ฮะ
สื่อกลุ่ม
อืม
ฮะ
มีเดีย
อืม
ฮะ
ซึ่งจะได้ประโยชน์จากราหูเคลื่อนย้ายเข้า
ฮะ
พฤษภ
ครับ
ในรอบนี้อ่ะ
คือเก่งด้วยแล้วก็มีแรงส่งมีแรงสนับสนุนด้วยนะ
เออ มีแรงส่งด้วย
ครับ
นะ
เนาะยังไงติดตามกันวันนี้พี่โจอัปเกรดขึ้นมา
ครับ ครับ
อาปิโก้ไฮเทค